สวัสดีกับช่อง DOM Studio โอ้ไม่ อ่ะ สามผ่าค่ะ โอ้ ไปข้างหลังเดี๋ยวฉันป้องกันเอง โอ้ อะไรวะนั่น ขอออกไว้แล้วกัน มาได้ไงวะเนี่ย อ้าตาย แกคิดว่าฉันยังไม่ตายงั้นเหรอ โหตายแล้วก็ยังสู้ต่อนะไอ้โง่ มานี่ มานี่ควาย นี่ ฉันไม่โอ้ยสัตว์ โอ้ยอยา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  อยาอยาอยาสเต็ป ดิจิตอล เฮ้ย หลบแบบรีเฟกวัยรุ่นหลบแบบรีเฟกวัยรุ่น มึงอีกแล้วเหรอใครอีกวะโอ๊ย ตายมึงตาย โอ๊ย อ่ะกบมึงได้ก็อ่ะ เดี๋ยวจัดการเองจ้ะ ชิคคอมเมนต์ครับมีอะไรจะให้ นี่ครับดูครับ ไม่มีไททันเหลือสักคนแล้วกันเหรอ ไป เฮ้ยนั่นมันอะไรกัน ในสุดก็ข้ามมาตอนอดีตได้สักที นั่นไง ตัวเช็คเวลา ว้าย teleport ไปไหนวะนั่นน่ะ